สวัสดีครับอยู่กับผม notesecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผม มาหลังจากที่เรา อ่าเมื่อวานนะครับผมได้อัพ patch ไปนะครับ ก็มีเขาวงกตใหม่เข้ามาเนาะ นี่เป็นบททดสอบแห่งการพานพบนะครับ ตอนนี้ก็เล่นผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่จริงเล่นผ่านตั้งแต่ กลางวันแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีเวลามาทำคลิปนะ โอเคปะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาที่ Mastery ก่อนนะครับ Mastery นะครับผมจะใช้เป็นเวล ยี่สิบห้า เนาะเป็นอ่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันล่างสุดเนาะโจมตีทั้งหมดทุก ประเภทนะครับ แล้วก็เลเวล ห้าสิบ นะครับ เป็น skill หมู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ปรับเลยนะครับผมไม่ได้ปรับอะไรเลย คือถ้าคุณ ลอง weight weight ดูแล้วกันนะครับ ถ้าคุณทำ damage เดี่ยวได้แรงกว่า หรือว่าใช้ตัว damage เดี่ยวเนี่ย ก็ปรับเอาแล้วกันนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วชั้นเนี้ย อ่า มันไม่ได้ fix ตัวมากเนาะ แค่แบบเราเอาให้ถูกหลักก็พอนะครับ ให้ถูกหลักถูกวิธีการของ บอสชั้นนี้ก็พอแล้วนะครับผมที่จริงเราใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ ตัวที่ทำ damage จะเป็นเป้าเดี่ยวเป้า อะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็ codex นะครับ คร่าวๆนะครับผมก็คือพลังป้องกันนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ พลังโจมตี หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบหก นะครับผม นี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังป้องกันหกอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าใครอยากดู codex เต็มๆนะครับ ก็เรียนเชิญที่คลิปที่แล้วนะครับผมที่ผ่านบอส ไปเจียวนะครับ อันนั้นผมจะแสดงให้ดู นะครับผมโชว์ให้ดูทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็ มีเทคนิคการทำ damage ของเอ่อเทคนิคการอัพด้วยนะครับผมว่าเราควรจะอัพแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เชิญดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันยาวเนาะอย่างคลิปที่แล้วแนะนำแนะนำนานมากอะ่ะแล้วค่อย ไปลงบอสนะครับ ซึ่งมันนานนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนานๆเราทำทีนะ อ่ะเรามาดู เขาวงกตชั้นนี้กันดีกว่านะครับ ชั้นนี้นะครับผมจะสังเกตว่าทุกตัวนะครับจะมี skill อ่าพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมอ่า skill แรกก่อนนะครับของ มิเลียนะครับมิเลียจะมีเพิ่มปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงว่าทั้งทีมจะฮิลแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน skill อ่า skill อัปเกรดนะครับนี่เขาเรียกว่า skill อะไรวะ skill passive ดิใช่ไหม skill passive อัปเกรดนะครับ ก็จะมีฟื้นฟูเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ มีเพิ่มแถบ ultimate ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับ ก็คือลดปริมาณของเราอ่ะ ที่เราจะไปฮิวแข่งกับเขาอ่ะอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์จะเกิดเมื่อ โจมตีทั้งหมดนะครับผมและมอบผลฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มแถบ ultimate ให้แก่ตนเองนะครับ อ่ะแล้วก็มีลด ปริมาณฟื้นฟูให้แก่ตนเองด้วยนะครับผม อุ้ยมันลดตนเองนี่หว่านึกว่าลดไอ้นี่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเนี่ยแตกมันมันจะแตกต่างกัน skill เล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่า skill ที่อัปเกรดเนี่ยจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ดู นี่ดูนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับผมคือถ้าตี ถ้าโจมตีนะครับก็จะเพิ่ม เพิ่มฟื้นเพิ่มเลือดด้วยแล้วก็เพิ่มแถบ ultimate ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเราจะเอามานะครับผมทุกรอบที่เราจะลงนะครับเราควรมาสำรวจด้านซ้ายล่างนี้ก่อนนะครับว่า ซ้ายล่างนี้เราสามารถเอาตัวอะไรลงไปได้บ้างนะครับอย่างเช่นอ่ะนี่เราเจอแล้วนะครับลาเชล มอบผลลดแถบ ultimate เมื่อโจมตีปกตินะครับให้แก่พันธมิตรทั้งหมด <coughs> อันเนี้ย คือให้เราเอาลาเชลใส่นะครับผม คือลาเชลจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ได้นะครับแต่แค่เอาลาเชลใส่ก็พอเนาะ อันเนี้ยผมลองเอาลาเชลธรรมดาเล่นแล้วนะครับปรากฏว่ามันไม่ไหวนะครับผมเพราะว่า damage เราจะขาดเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็น ลาเชลเทพเจ้านี่แหละนะครับอ่ะมาถึงตัวละครเลยแล้วกัน ตัวแรกนะครับแน่นอนผมจะใช้เป็นแทโอนะครับถ้าใครไม่มีแทโอเทพเนี่ยลองใช้เป็น แทโอธรรมดาก็ได้นะครับผมหรือว่าตัวอะไรก็ได้นะที่มายืนแท้งนะครับ อ่ะก็จำเป็น ที่จะต้องหาตัวที่ลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับเนี่ยแทโอนะครับเขามีลดพลังป้องกันของศัตรูเนาะก็คือ นี่เลยที่เลเวลห้านะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีพวก skill เพิ่มความเสียหายอะไรพวกนี้อีกนะครับอ่าแล้วก็วาเนซ่านะครับ วาเนซ่านี่จะมีเพิ่มพลังโจมตีมีลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับลดพลังโจมตีของศัตรูนะครับเพิ่มอัตราการ critical อะไรหลายๆอย่างนะครับที่จริงวาเนซ่าเนี่ย เราควรไปใส่เซต อ่าเพิ่ม level skill นะอย่างที่แนะนำไปในคลิปตีบอสนะครับเราจะเพิ่มความแรงให้ทั้งทีมได้เยอะมากๆนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ อ่า อันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วกันนี่ แบบนี้นะครับ คือถ้าวาเนซ่าเรา skill เวลยี่สิบเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างจะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งทีมเลยจะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะแล้วก็ประดับนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ ประดับอันนี้นะครับผมไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องใส่ลด cooldown เอ้ยไม่ใช่ลดลดเกจของศัตรูเนาะเพราะว่า เรามีลาเชลอยู่แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ผมแก้หน้างานไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ลาเชลนะครับใส่อะไรก็ได้ ใส่ไปเลยนะครับผม ผมใส่เป็นเซตตีเร็วเนาะแล้วก็ เซต damage ทั่วไปนะครับอ่าแล้วก็มีไข่นะครับ ไข่เทพเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับผมที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถฮิวได้นะครับ คุณจะใช้เป็นใคร หรือว่าคุณจะใช้พวกเพลตันก็ได้นะครับแต่ว่าเพลตันเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า skill ไหนนะ เพลตันมันต้องใส่ของรักดิเออถ้าเพลตันใส่ของรักเนี่ย มันจะได้ skill มันจะทำให้ skill หนึ่งเนี่ยเป็นตีกับฟื้นฟูนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ใครเทพเจ้าเนี่ยแหละง่ายสุดแล้วนะครับเราใช้แค่ skill กลางนะครับจะมีตีกับฟื้นฟูให้ เลยสิบห้าวินาทีนะครับก็ถ้า มันทำให้อีกฝ่าย heal ไม่ได้อะว่างั้นนะครับถ้า heal ก็คือลดเลือดตัวเองนะครับผมก็คือเป็นการทำ damage เป็นในตัวด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมสัตว์เลี้ยงผมใช้อ่าตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยโยลังนะครับผมแต่ว่า เอาจริงๆใช้ตัวไหนก็ได้นะไม่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แผนผมใช้ critical สองนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไป ลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมชั้นนี้นะครับผมจะเล่นให้ดูแบบสดๆเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับสบายๆอ่ะ มาถึงนะครับ อ่านี่เราจะสลับตัวนะครับผมสลับตัวเป็นใครนะครับ กด skill กลาง กด buff สัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็กดอมตะไปเลยนะครับ เน้นใครให้ใช้ skill กลางก็พอนะครับ นี่อ่าดูนะครับ เน้นใครให้ใช้ skill กลางนะครับจะตีตัวไหนก็ได้นะเหมือนกันนะครับตีไปเลยนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ อ่านี่ เน้นใครให้ใช้ skill กลางก็พอนะครับ เห็นไหมไหมมันจะมีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วนะครับผม เกลิดัสนะครับจะไปก่อนเพื่อนนะครับสปงสไปนะครับ ขอให้ใครใช้ skill กลางไว้ก็พอนะครับผมเรียบร้อยนะครับไปแล้วหนึ่ง ต่อไปด้วยสไปนะครับสไปน่าจะไปสองนะครับแต่จริงผม ให้ให้โฟกัสเป็นตัวตัวก็ได้นะเออ นี่ให้ใช้เน้นใช้ skill กลางเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมีเลียนะครับมีเลียไปก่อนแล้วมั้งเนี่ยนะ เออเนี่ยเห็นไหมครับใช้ skill กลางไว้นะครับแค่นั้นเอง นะครับผมแล้วก็ทำ damage จัดๆเลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่เจฟแล้วนะครับผม จบแล้วนะครับ ชั้นยี่สิบสองก็คือประมาณนี้นะครับ หลักเกณฑ์ ก็คือห้าม ให้ศัตรูเนี่ย ฟื้นฟูตัวเองนะครับผมส่วนศัตรูจะใช้ ultimate ใช้อะไรอย่างเงี้ยเราเราพอจะมีตัวช่วยนะครับนั่นก็คือราเชลนั่นเองนะครับผมราเชลนี่ทำให้ ลดแถบ ultimate ของศัตรูทั้งทีมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ให้โฟกัสเรื่องแถบ ultimate เลยนะเพราะว่าเราใส่ราเชลไปแล้วเนาะเราไม่ต้องเป็นเป็นห่วงนะครับที่จะเป็นห่วงจริงๆก็คือ ตัวใครเนี่ยแหละนะครับผมที่ต้องใช้ skill อันกลางไว้ที่ที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้ตลอดก็ได้นะที่จริงปล่อย auto ก็อาจจะผ่านก็ได้นะครับเพราะว่าใครเนี่ยผมใส่เป็น ลด cooldown ทั้งสามชิ้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในที่จริงอ่ะถ้าคือถ้าเราโฟกัสให้มันใช้ skill กลางบ่อยๆเนี่ย ผมว่ามันชัวร์ที่สุดแล้วนะครับก็ จบไปนะครับผมสำหรับชั้นยี่สิบสองนี้นะครับเนี่ยแล้ว ultimate ของใครเนี่ยมันคือ reset cooldown skill ไง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้กด skill กลางไว้เนี่ยมันอาจจะไปใช้ skill ซ้ายหรือขวาไงอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเออแต่ว่าผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่ะก็วันนี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนอย่างว่องไวนะครับผมช่วงนี้มีกิจกรรมพวก jumping อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวแจกของเยอะพอสมควรนะครับมือใหม่ที่จะกลับมาเล่นก็เชิญนะครับผมกลับมาเล่นได้เลยนะครับใบเลือกสัตว์เลี้ยงเทพเจ้านะครับผมก็เลือกเอาตามที่คุณต้องการแล้วกันนะครับยอนจีเนี่ยเก่งนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ค่อยมีหัวส่องนะครับแนะนำให้เลือกยูนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือคนในกิลด์ผมบอกมานะนี่นะครับเจ๊ปิมบอกมานะครับผมเออเจ๊ปิมบอกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่มีสัตว์เทพไม่มากนะครับแนะนำให้เลือกยูนะครับผมเพราะยูสามารถมองเห็นอีกฝ่ายหายตัวได้นะครับในช่วงที่แบบช่วงแรกสามสิบวิเรากดดีเรากดบัฟของสัตว์เลี้ยงปุ๊บคือตัวที่มันโดนหายตัวอะไรเงี้ยมันจะมองเห็นตลอดเวลานะครับน่าจะใช่นะเท่าที่ผมเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดก็ไม่รู้นะครับแต่เทพที่เก่งตอนนี้ก็คือยอนจินะครับผมแต่ถ้าไม่มีหัวส่องก็แพ้นะครับอ่านี่คือเจ๊ปิมบอกมานะครับผมเราก็ต้องเชื่อเจ๊ปิมนะครับซึ่งผมนะครับไม่มีเลยนะครับผมไม่มีทั้งยูนะครับไม่มีทั้งยอนจีเลยนะครับผมอยู่แค่เนี้ยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันกับพวกดันเจียนท้าทายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ